ปิ่นวางแผนเข้าร่วมเดินทางกับผา เพราะหวังจะฆ่าผาระหว่างทาง เพื่อทำลายกบฏแห่งเมืองสุบรรณให้พ่อของเธอได้ภาคภูมิใจ แต่ปรากฏว่าในการเดินทางที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมายนั้น ก็ทำให้ปิ่นมีความรู้สึกดีๆต่อผามากขึ้น ยิ่งนานวันเข้า เธอก็คิดทำลายผาไม่ได้ เหม นายทหารผู้เห็นแก่ความถูกต้อง ความดีงาม ตอนนี้เขาวางแผนช่วยพระทศราชาที่สติฟั่นเฟือนจากการโดนมนต์ดำ เขาไปปรึกษากับอดีตโจรป่า สหายของพระทศราชา ที่พระทศราชานั้นเคยช่วยเหลือเอาไว้ ด้วยอยากจะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ เพราะลำพังเขาเพียงคนเดียว คงทำการนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน ชายผู้นั้นเลยเอาเบี้ยแก้ที่สามารถล้างคุณไสยมนต์ดำไปให้พระทศราชาสวมใส่ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เหมดีใจมาก และเขายังยอมช่วยเหลือโดยการเกณฑ์ชาวบ้าน อดีตโจรป่าที่มีฝีมือมาช่วยพระทศราชาหนีออกจากเมืองสุบรรณในครั้งนี้ เมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำ เหมเลยเอาเบี้ยแก้ใส่ให้พระทศราชา นั่นจึงทำให้สติของพระทศราชากลับคืนมาดังเดิม เหมบอกกับพระทศราชาว่า ข้าจะต้องพาท่านหนีออกไปจากเมืองสุบรรณ ด้วยว่าตอนนี้นั้น หลวงชัยยศกำลังตามหาลายแทงแผนที่ เพื่อไปเอาพระขันศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ได้รวบรวมนักปราชญ์ผู้มีความคิดเฉียบแหลม มาร่วมแก้ปริศนาที่ซ่อนของแผนที่ คาดว่าอีกไม่นานก็จะสามารถรู้ที่ซ่อนของแผนที่ได้ และเมื่อนั้นหลวงชัยยศจักไม่รอช้าไปนำพระขันศักดิ์สิทธิ์มาแน่แท้ ในตอนนั้นท่านอาจจะต้องตกอยู่ในอันตราย บ้านเมืองจะย่ำแย่ เราต้องออกไปตั้งหลักกันก่อน พระทศราชาได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแปลงโฉมปิดบังหน้าตามิดชิด เมื่อถึงเวลาเหมาะสม ในช่วงที่หลวงชัยยศให้ลูกน้องตามพระองค์ออกไปไขปริศนา เพื่อตามหาลายแทงแผนที่ เหมได้นัดหมายกับพวกโจรป่าให้มาช่วยเขาด้านนอกเมือง เหมพาพระทศราชาหนีออกมาได้สำเร็จ และชาวบ้านก็มาช่วยพาหนีกันไปต่อ จนพากันมาซ่อนตัวในที่ที่ปลอดภัย ณ บ้านร้างแห่งหนึ่ง ด้านหลวงชัยยศเมื่อกลับมาก็พบว่าพระทศราชานั้นได้หายตัวไปก็โกรธมาก เขาทำร้ายทหารที่เฝ้า และบอกให้เหล่าทหารนั้นออกไปตามหาพระทศราชาอย่างเร่งด่วน เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว พวกทหารเหล่านั้นก็ต้องตายเอง และโอกาสที่เขาจะครองบัลลังก์ก็จะยากขึ้น และเขาก็กลัวว่าจะมีการซ่องสุมกำลัง เพื่อมาชิงบัลลังก์กลับคืน ตามคำทำนาย ดังที่เคยกล่าวไว้ว่า เจ้าชายทินกรจะกลับมาทวงทุกอย่างคืน ตอนนี้หลวงชัยยศจึงต้องเร่งทุกคนเพื่อไขปริศนาให้ได้โดยเร็ว สุดท้ายก็ได้รู้ถึงที่อยู่ของแผนที่ ด้านผาระหว่างทางก็ได้เจอกับอุปสรรคต่างๆมากมาย แต่ด้วยการช่วยเหลือของเหล่าผีมาช่วยเขาตามคำเรียกของทูตสื่อวิญญาณ และความดีที่ปกปักคุ้มครอง ก็ทำให้ผารอดมาได้ทุกครั้ง ระหว่างทาง ผาได้สร้างมิตรภาพที่ดีไว้มากมาย ฝ่ายเทพก็ยังคงตามหาเจ้าชายทินกรอย่างไม่ลดละ เขาจะไม่ยอมกลับเมืองสุบรรณไปมือเปล่าอย่างแน่นอน ด้านพระทศราชาก็ได้ปลอมตัวและใช้ชีวิตอย่างชาวบ้านทั่วไป เหมและพระทศราชากำลังวางแผนที่จะช่วยเหลือเมืองสุบรรณ โดยมีเหล่าบรรดาโจรป่า อดีตพระสหายของพระทศราชาที่เขาเคยช่วยเหลือมาเป็นกองหนุน แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะยาก เพราะเหล่าทหารมากมายต่างออกตามล่าพระทศราชา และก็มีเหล่าทหารเพ่นพ่านไปทั่วบริเวณ การเดินทางของผาใกล้ถึงเมืองสุบรรณเต็มที จนในที่สุด ผาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่พระทศราชานั้นพำนักอยู่ ชาวบ้านต่างไม่มีใครไว้ใจ แต่เดือนและแท่งบอกว่าเขาเคยผ่านมาทางนี้ เคยมาพักที่นี่ เราแค่จะแวะมาพักเพื่อไปยังเมืองสุบรรณต่อแค่นั้นเอง เหมที่ได้ยินก็ตกใจมากว่าทั้งหมดจะไปยังเมืองสุบรรณทำไม เขาจึงคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของทั้งหมด และเขาก็ได้เจอกับปิ่น เขาจึงจำปิ่นได้ ปิ่นซึ่งเป็นลูกของหลวงชัยยศ ยิ่งทำให้เหมคิดดีไม่ได้เลย พาออกมาเดินสำรวจหมู่บ้าน แล้วก็บังเอิญชนชายคนหนึ่งล้มลงไป ผาตกใจมาก รีบไปช่วย ทันทีที่สบตากัน ความรู้สึกแปลกๆ ความรู้สึกอบอุ่น ก็พุ่งพล่านอยู่ในตัวเขาและพระทศราชาทันที ผารู้สึกเหมือนย้อนกลับไปในวัยเด็ก ภาพที่เขาอยู่กับพ่อ มันก็ทำให้เขาปวดหัวจนสลบไปอีกครั้ง พระทศราชาก็รับรู้ถึงความรู้สึกอบอุ่นเหลือเกิน เหมือนคนที่เขาอยากเจอมานานแสนนานได้กลับคืนมา ความรู้สึกผูกพันก่อขึ้นอย่างรวดเร็วโดยอัตโนมัติ ทั้งหมดพักแรมที่หมู่บ้านแห่งนี้ จนในที่สุด พวกสิงห์ แม่ตุ่ม แม่เฟื่อง ก็มาเจอหมู่บ้านนี้พอดีเช่นกัน และก็ตัดสินใจพักแรมอยู่ที่หมู่บ้านนี้ด้วย เดือนที่ออกตามหาผา เลยได้เจอกับแม่ของเธอ แม่ แม่มาที่นี่ได้อย่างไรจ๊ะ ทำไมแม่มาอยู่ที่นี่ได้ ชมดีใจมากเข้าไปกอดลูกสาว แม่เป็นห่วงลูกสาวมากจ้ะ จะพาลูกกลับบ้าน สิงห์ถามหาผาทันที และเดือนก็บอกว่าผานั้นได้หายตัวไป ไปที่ไหนไม่รู้ ข้าก็กำลังออกตามหาอยู่ ทั้งหมดเลยช่วยกันออกตามหาผา จนในที่สุดก็ได้เจอว่าผานั้นสลบอยู่ และมีชาวบ้านช่วยดูแล เมื่อสิงห์เห็นชาวบ้านคนหนึ่งที่คอยดูแลผาก็ตกใจมาก เขาจำได้ทันทีว่านั่นคือพระทศราชา พระทศราชาก็จำสิงห์ได้เช่นกัน ทั้งสองดีใจมาก สิงห์เลยพาพระทศราชาออกมา และบอกว่าเจ้าชายธินกรยังไม่ตาย แต่ข้าพลาดท่าทำเจ้าชายธินกรสูญหายระหว่างทาง ข้าสมควรตาย แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่ด้วยแล้ว และสิงห์ได้บอกให้พระทศราชาได้รู้ว่า ผานั่นก็คือเจ้าชายธินกร ลูกชายของท่านนั่นเอง พระทศราชาดีใจมาก แต่เขาบอกสิงห์ว่าอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับใคร ว่าข้าเป็นใคร ขอให้ปิดบังเรื่องนี้ไปก่อน แล้วเจ้า ช่วยตามดูแลเจ้าชายต่อไปด้วยเถิด เทพที่ตามมาก็พบกับทุกคน เขาได้เจอปิ่น น้องสาวของเขา เขาจะจัดการพาเธอกลับไปส่งยังเมืองสุบรรณ แต่ปิ่นหลบหนีออกมาได้ เทพตามมาก็พบว่าน้องสาวของเขาอยู่ในขบวนเดินทางของผาด้วย ตอนนี้เขาหมายจะฆ่าผาให้ได้ แต่ดูเหมือนว่าปิ่นนั้นจะเปลี่ยนไป เธอไม่ยอมให้เทพฆ่าผาได้แน่นอน สิงห์ ปิ่น และเหม ต่างช่วยกันต่อสู้กับเทพ เทพเห็นว่าเขาสู้ไม่ได้แน่นอนแล้ว จึงได้ส่งสารไปยังเมืองสุบรรณเพื่อขอกำลังทหารมาสมทบ เพื่อจัดการกับเจ้าชายธินกร เมื่อผาฟื้นขึ้นมา เดือนที่คอยดูแลอยู่ก็ดีใจมาก ผาตกใจเมื่อเจอหน้าสิงห์ เรื่องราวในอดีตย้อนกลับมาอีกครั้ง ผาปวดหัวมาก สิงห์ได้ย้อนถามเรื่องราวในอดีตต่อผา เขาจำอะไรไม่ได้มาก สิงห์จึงตัดสินใจบอกเรื่องพระทศราชากับผา แต่ห้ามผาบอกใครในตอนนี้ และเหมือนว่าความทรงจำของเขาได้กลับมาแล้ว ผาจำได้แล้วว่าเขาคือใคร เหมจึงบอกเรื่องการวางแผนจะไปทวงบัลลังก์กลับมาสู่พระทศราชา บ้านเมืองจะได้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง คนชั่วจะได้หายไปจากเมืองสุบรรณสักที ทางด้านหลวงชัยยศที่ได้แผนที่ก็ออกไปตามหาพระขันศักดิ์สิทธิ์ ผีล่วงรู้ล่วงหน้าแล้วว่าตอนนี้มีคนรู้ที่ซ่อนและพวกมันใกล้เข้ามาเต็มที ผีทุกตนต่างคอยดูแลอย่างเข้มแข็ง ด้านผาและพระทศราชาที่กำลังซ่องสุมกำลังอยู่ตอนนี้ อาวุธยังมีไม่พอที่จะไปต่อสู้กับพวกของหลวงชัยยศ ทันใดนั้นผาก็นึกขึ้นมาได้ เลยใช้ธูปสื่อวิญญาณเรียกผีพี่เรืองมา เพื่อให้พี่เรืองนั้นช่วยสร้างอาวุธ พอสร้างอาวุธเสร็จ ผีพี่เรืองก็รีบกลับทันที ผาเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่หุบเขาหมอก ทำไมถึงรีบร้อนเยี่ยงนี้ ผีเรืองเลยบอกว่านั่นเป็นเพราะตอนนี้พระขันศักดิ์สิทธิ์ตกอยู่ในอันตราย พวกข้าจะต้องไปปกป้อง เอ็งรีบทำภารกิจที่นี่ให้สำเร็จเถิด ผาที่รู้แล้วว่าพระทศราชานั่นคือเจ้าของพระขันที่แท้จริง เลยบอกเรื่องพระขันศักดิ์สิทธิ์แก่พระทศราชา และให้พระทศราชารีบไปนำพระขันศักดิ์สิทธิ์ออกมา ก่อนที่พวกของหลวงชัยยศจะเอามาได้ เหมเลยพาพระทศราชาไปยังหุบเขาหมอกตามที่ผาบอก ผาตัดสินใจเข้าไปที่ในวัง เพื่อจะสืบความเคลื่อนไหว ผาผ่านพวกทหารไปยากยิ่ง แต่ไม่เป็นไร เขามีพี่ลำเพยที่สามารถร่ายมนต์สะกดทำให้พวกทหารยอมเชื่อฟังผา ยอมให้ผาเข้าไปอย่างง่ายดาย ปิ่นถามว่าเจ้าคิดจะทำการอันใด ผาตัดสินใจบอกความจริงกับปิ่น เขาจำปิ่นได้แล้ว แล้วถามปิ่นว่าเจ้าจำพี่ธินกรของเจ้าได้หรือไม่ ข้านี่แหละ ปิ่นบอกว่าไม่จริง เจ้าชายธินกรตายไปนานแล้ว และผาก็เลยบอกว่าพ่อกับฉันโดนคนคิดทรยศ คิดยึดอำนาจของท่านพ่อ และทำร้ายจนเขาต้องหลบหนีออกไป ปิ่นบอกว่าไม่จริง ปิ่นรับไม่ได้กับสิ่งที่เธอเพิ่งรับรู้ หรือว่าพ่อของเธอเองที่เป็นกบฏต่อแผ่นดิน หลวงชัยยศเดินทางไปยังหุบเขาหมอก ข้างกายเขาก็มีหมอผีผู้เก่งกล้าอาคมร่วมไปด้วย นั่นจึงทำให้หมอผีสามารถผ่านด่าน จัดการกับเหล่าวิญญาณที่ดูแลพระขันศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้ หมอผีผู้นี้ได้จับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไปขังอยู่ในหม้อ แล้วทำให้หลวงชัยยศนั้นไปจับที่ดาบ ปรากฏว่าหลวงชัยยศไม่สามารถจับดาบได้ เพราะเขานั้นไม่ใช่เจ้าของตัวจริง เมื่อพระทศราชาตามมาจนเจอเข้าพอดี เลยไปขัดขวางการเอาดาบ แต่ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างหลวงชัยยศซะแล้ว หมอผีไล่คาถาอาคม ให้พระทศราชายอมไปหยิบดาบมาให้หลวงชัยยศ และจัดการจับตัวพระทศราชา และเหมกลับไปยังเมืองสุบรรณเพื่อหวังจะประกาศศักดาว่า เขาคือเจ้าเมืองสุบรรณที่แท้จริง และจะฆ่าพวกพระทศราชาให้ตายจนหมดสิ้น แล้วทั้งหมดก็พากันกลับเมืองสุบรรณ ผาที่มาสืบกับปิ่นในเมืองก็ได้เห็นว่า เหล่าทหารเป็นฝ่ายของหลวงชัยยศแทบหมดสิ้น ผาออกมาวางแผนในการชิงบัลลังก์ ประกอบกับมีการประกาศจากทางการว่า ตอนนี้หลวงชัยยศคือคนที่จะครองพระขันศักดิ์สิทธิ์และขึ้นครองราชย์ต่อไป ปิ่นตกใจมาก นี่พ่อของเธอเองหรือนี่ที่เป็นกบฏ ปิ่นที่เธอเลือกทางแห่งความถูกต้องมาเสมอ ตอนนี้เธอเลือกที่จะอยู่ทีมผาหรือเจ้าชายธินกร ทั้งหมดกลับเข้าไปในวังอีกครั้ง ในวันที่หลวงชัยยศจะประกาศครองราชย์ ผาก็ปรากฏตัวขึ้น และก็บอกทุกคนว่าเขาคือองค์รัชทายาท เขาคือเจ้าชายธินกร แต่หลวงชัยยศก็สั่งทหารให้จัดการ และใช้พระขันศักดิ์สิทธิ์จะฆ่าเจ้าชาย ด้านหลวงชัยยศที่เห็นว่าปิ่นยืนอยู่ข้างเจ้าชายธินกรก็โกรธมาก บอกให้ปิ่นออกมา แต่ปิ่นก็โกรธพ่อของเธอมากเช่นเดียวกัน ที่คิดกบฏต่อแผ่นดิน เธอบอกว่าให้พ่อของเธอกลับใจเสีย แต่มีเหรอที่หลวงชัยยศนั้นจะกลับใจ เทพออกมาต่อสู้กันจนในที่สุดผาก็เกือบพลาดท่าเสียที ตอนนี้ทั้งสรรพสัตว์ภูตผีผู้คนที่ผานั้นเคยช่วยเหลือเอาไว้ ต่างรับรู้ถึงความต้องการความช่วยเหลือของผา ทุกสรรพสิ่งมุ่งหน้าไปยังเมืองสุบรรณเพื่อช่วยผาทันที แท่นและเดือนไปช่วยปล่อยวิญญาณของผีที่เฝ้าสมบัติมาได้ โดยการทุบหม้อให้แตกอีกครั้ง เหล่าผีทั้งหลายเมื่อออกมาได้ก็พุ่งมารวมพลังให้แก่ผาทันที ผีทั้งแปดตนรวมพลังกับผาต่อสู้กับหลวงชัยยศ และคนของหลวงชัยยศ จนในที่สุด พลังแห่งความดีก็สามารถเอาชนะความชั่วได้ มนต์ดำที่เคยผูกไว้ที่เมืองสุบรรณก็กลับมาทำร้ายหมอผี และหลวงชัยยศจนเสียสติและสิ้นวิชาอาคม พระขันศักดิ์สิทธิ์ได้กลับไปอยู่ในมือของพระทศราชาอีกครั้ง และเมื่อเจ้าของที่แท้จริงมารับสมบัติ ดวงวิญญาณทั้งแปดดวงก็จะได้รับการปลดปล่อย ตอนนี้ชมตัดสินใจบอกเรื่องพ่อของเดือนให้เดือนและสิงห์ได้รับรู้ว่า พ่อของเดือนนั้นก็คือหลวงชัยยศนั่นเอง และปิ่นกับเทพก็คือพี่น้องของเจ้าด้วยเช่นกัน เมื่อทุกอย่างคลี่คลายผ่านพ้นไปด้วยดี ชาวบ้านเมืองสุบรรณอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอีกครั้ง ความรักของผาและเดือนนั้นก็เริ่มชัดเจนขึ้นทุกที แต่งานนี้ก็มีปิ่นหนึ่งคน ผู้ที่รักพี่ธินกรของเธอมากเช่นกัน เจ้าชายธินกรรักปิ่นแบบน้องสาว แต่ความรักที่มีต่อเดือนนั้นมันมากกว่า เขาตัดสินใจขอเดือนเป็นคู่ครองของเขา เดือนที่รู้สึกว่าตัวเองอาจไม่คู่ควร จึงคิดหนัก จนผาบอกว่าเขารักเดือนในแบบที่ผานั้นรักเดือน ความรักของข้าก็คือความรัก ข้ารักเจ้าก็เพียงพอแล้ว หากว่าเจ้าก็รักข้าเช่นกัน เจ้าก็แค่ตอบตกลงข้ามาเถิด เดือนที่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักที่มีให้ผา ก็ตอบตกลงทันที ปินแม้จะรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ แต่เธอก็ยินดีให้กับคนทั้งสอง และทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตที่เมืองสุบรรณอย่างมีความสุข ถึงเวลาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ วิญญาณทุกดวงต่างล่ำลาผา โดยเฉพาะแม่บัวที่รักผาอย่างสุดหัวใจ แต่ทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไป เมื่อทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณ เหล่าวิญญาณทั้งหลายก็ได้มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เปลี่ยนไป และนั่นก็คือผลแห่งการทำความดีที่พวกเขากระทำเอาไว้นั่นเอง ทำดีย่อมได้ดี